วิเคราะห์บอล 5 คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 67 วันนี้ช่องเราเอามาฝาก 5 คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครที่อยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติมแอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่ท่านเห็นเข้ามาได้เลยครับ หน้าช่อง 5 คู่เมื่อวานมาตามนัด 4 ยก 1 วันนี้จัดให้ใหม่ 5 คู่ครับ วันนี้จัดฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 5 คู่เต็ม เริ่มที่คู่แรกเลสเตอร์ซิตี้พบแมนซิตี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งเลสเตอร์เจ้าบ้าน 5 เกมหลังมาฟอร์มยังแย่อยู่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ในลีกล่าสุดสถานการณ์ก็ไม่สู้ดี งานนี้จะดวลแมนซิตี้ทีมเยือนที่ผลงานทุกรายการนั้นก็ drop ไปชัดเจน 13 เกมหลังชนะเพียงนัดเดียวนอกนั้นก็เสมอสลับแพ้ออกทะเลแบบสุดๆ ชั่วโมงนี้ ด้านราคาบอลนั้นออกลูกครึ่งทีมเยือนบุกต่อ แน่นอนว่าเกรดบอลนั้นดีกว่าแน่ๆ แต่ชั่วโมงนี้จะมายิงใครขาดนั้นก็ยากจริงๆ เพราะขาดความมั่นใจไปเยอะ งานนี้มองอยู่เลสเตอร์ไม่ถึง 2 ลูก ฟันธงลองเลสเตอร์ลูกครึ่ง สกอร์ที่คาดเลสเตอร์แพ้ 2-1 คู่ที่ 2 สเปอร์พบวูฟแฮมตันเวลา 4 ทุ่ม สเปอร์เจ้าถิ่นเอง 5 เกมหลังมายังฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 พบอีกฝั่งทีมเยือนหมาป่าวูฟ 5 เกมหลังมาผลงานนั้นชนะสลับแพ้สถานการณ์ในลีกก็ไม่ค่อยดี ส่วนราคาบอลนั้นออก 1 ลูกทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ก็ไม่น่าเชื่อว่า Head to Head นั้นหมาป่าวูฟชนะถึง 4 จาก 5 นัดหลัง สถานการณ์แบบนี้ขออยู่รองละกันครับ ฟันธงลองวูฟ1ลูก สกอร์ที่คาดวูฟเสมอ 2-2 คู่ที่ 3 เอเวอร์ตันพบนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลา 4 ทุ่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงแบบสุดๆ เพราะ 4 เกมในลีกที่ผ่านมาชนะทั้งหมด และซัดไปมากกว่า 8 ประตูเลยทีเดียว ส่วนทางกับเจ้าถิ่นเอเวอร์ตัน 3 เกมที่ผ่านมาเสมอทั้งหมด ยิ่งมาเจอคู่แข่งเกมรุกพร้อมบวกไม่สนลูกใครแบบนี้ คงจะซื้อเกมรับเหมือนทุกครั้งไม่ได้แน่ ดังนั้นแนะนำอยู่ฟอเรสต์บุกชนะน่าจะเชียร์ง่ายกว่า ฟันธงวางฟอเรสต์ราคาเสมอ สกอร์ที่คาดฟอเรสต์ชนะ 2-1 คู่ที่ 4 ฟูแล่มพบบอร์นมัธเวลา 4 ทุ่ม ฟูแล่มเจ้าบ้าน 5 เกมหลังมา ฟอร์มยังดูเหนียวดีไร้พ่ายชนะ 2 เสมอ 3 งานนี้จะดวลทีมเยือนอย่างบอร์นมัธ 5 เกมหลังมาก็ไม่ต่างกันมากชนะ 3 เสมอ 2 ช่วงนี้ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ส่วนราคาบอลออก 0.25 เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ฟอร์มดีๆด้วยกันทั้ง 2 ทีมแบบนี้ก็มองแล้วว่าบอลออกได้ 3 หน้าแบบชัดเจน ยังไงแล้วก็ลุ้นรองไว้ก่อนนั้นง่ายกว่า โอกาสเจ้าแบ่งแต้มกันมีโอกาสสูงเลยทีเดียว ฟันธงลองบอร์นมัธ 0.25 สกอร์ที่คาดบอร์นมัธเสมอ 1-1 หรือชนะ 2-1 และคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายคริสตัลพาเลซพบเซาท์แฮมป์ตันเวลา 4 ทุ่มคริสตัลพาเลซเจ้าถิ่น 5 เกมหลังมาฟอร์มยังไม่นิ่ง ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 จะโดนคู่แข่งเซาท์แฮมป์ตันทีมเยือน 5 เกมหลังมายังแย่หนัก เสมอ 1 แพ้ 4 ยังไม่ชนะใครเลย กับราคาบอลออก 1 ลูกเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ เกรดบอลก็ห่างกันไม่มากนัก แต่ยังไงแล้วพาเลซก็ดีกว่าแน่ชั่วโมงนี้ ทีมอาจจะหนืดๆแต่เชื่อว่าเกมนี้หากมีผู้ชนะก็ต้องเป็นพาเลซมากกว่าแน่นอน ฟันธงต่อคริสตัลพาเลซ1ลูก สกอร์ที่คาดคริสตัลพาเลซชนะ 2-0 สรุปบอล 5 คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ 1 ลองเลสเตอร์ลูกครึ่ง คู่ 2 ลองวูฟ1ลูก คู่ 3 วางฟอเรสต์ราคาเสมอ คู่ 4 ลองบอร์นมัธ 0.25 คู่ 5 ต่อคริสตัลพาเลซ1ลูก และก็จบลงไปแล้วสำหรับ 5 คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครที่อยากดูบอลสดหรืออยากได้บอลเพิ่มเติมแอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุก และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ